คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับไอ้สองสล็อตคนเดิมนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในช่องสำนักสล็อตอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเป็นช่องสำหรับเกมของค่าย PG อีกช่องหนึ่งของผมนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Way of the Qilin นะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันว่าชะตากรรมวันนี้ของผมจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมจะรอดหรือจะร่วงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมความสนุกสนานกันนะครับผมขอเตือนไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะจ๊ะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วไปตอบนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาในทุนหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมเริ่มที่ bet ห้านะจ๊ะท่านผู้ชมแต่ไม่แตกลั่นไม่ลั่นไงผมก็จะให้ดูเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกำลังใจกันด้วย let's go ไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอางี้ ปาบโอ้โหเปิดได้คิวอ่ะสิบ โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวผมจะหมุนสามสิบหมุนครับท่านผู้ชมไปเลยสามสิบหมุนแรกจะไม่ใส่เทอร์โบนะโอ้ไม่ใช่สิบห้าหมุนแรกจะไม่ใส่เทอร์โบนะจ๊ะแต่สิบห้าหมุนหลังจะใส่เทอร์โบนะครับ โอ้โหมีวายไปไม่ถึงฝันครับท่านผู้ชม เออสวยค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โหไม่มาเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านมาผ่านไปเจอนะครับแล้วก็รู้จักไอ้สองก็กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผม อาจจะ ทำช่องนี้ไปพร้อมกับทั้ง สามช่องที่ผ่านมาโอ้โห scatter ว่ะท่านผู้ชมสวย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 มัวแต่บ่น อือหือเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับท่านผู้ชมหนึ่งหมุนสองหมุนสามหมุนคูณสองเป็นแปดหมุนครับท่านผู้ชมแปดหมุนคูณสองครับไปกดคำว่ารวย เราจะรวยไปด้วยกัน สวยมีวายไม่ได้ใช้นี่หมายความว่าไงเจว่ะสวยบวกมาบวกบวกหมุนครับบวกหมุนมา เออบอเป็นหยัง บอเป็นหยังขอจักหน่อยไปขอจักหน่อยไป แอบเบาอยู่นะเรา แอบเบาอยู่นะเรา อืม อหย่างวะไม่แตกเลยว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าเก้าบาทเอาสวยเออเพิ่งทักไปภาพเข้ามา โอ้โหเจ เดี๋ยวมึงขึ้นคูณห้าเลยนะ จ่ายยี่สิบโอ้มีวายยังไม่ได้ใช้ครับท่านผู้ชม เจสวยบวกมาอีกหนึ่งหมุนเว้ยป้าบ คูณเจ็ดไป โอ้โหเบอร์ซิดเบอร์ซิดเบอร์ซิดดอกสุดท้ายไม่น่าจะจ่ายนะผมว่านะ เออเป็นคิวอยู่โอ้โหสวยเจแถวสอง สวยสิบด้วยให้มาว่าดอกสุดท้ายเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่มีเคแถวสองครับท่านผู้ชมมีแต่ เอ แต่มาเจ็ดสิบห้าก็บ่ได้แย่นะสำหรับผมผมมองว่าโอเค ไปต่อครับท่านผู้ชมอีกสิบ อีกยี่สิบสามหมุน ในรอบนี้นะจ๊ะปล่อย auto ไปเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไอไอช่องสำนักสล็อตช่องนี้ไว้ด้วยนะครับมีวายใจต่อมีวายใจต่อสวยมีวายใจต่ออีก มีวายใจต่ออีกสวย ขอยาวๆอืมอืมอืมโอ้โหเฮ้ย free game ไม่จ่ายจ่ายข้างนอกว่ะเอาดิวะ free game ไม่จ่ายจ่ายข้างนอกสิบแถวแรก scatter อีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้สิบแถวแรกไม่มีด้วย ไอ้บ้าเอ้ยได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับขึ้นมาสองร้อยห้าสิบแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านและไปตอบนะครับ ก็นั่นแหละครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ สิบต่อสวยมีวายใจต่อครับผู้ชม ป้าบสวยเจ เฮ้ย scatter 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 ไม่เข้าครับผู้ชมขาดตัวเดียว กูนี่อย่างชอบมึงเลยว่ะ free game หรือฟรีเกลือเนี่ยโอ้โหสวย เออโอ้เต็มหนา โอ้โหเหรียญไม่เข้าครับผู้ชมแต่กับกระหล่ำเหรียญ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 โอ้โหเป็นไหอีกเป็นถุงเงินอีกแล้ว ดอกนี้ครับ ดอกนี้ดอกสิบห้าปับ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 เทอร์โบเลยเอต่อครับลั่นลั่นไปครับย้ำเหมือนเดิมไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความสนุกสนานรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวย มีวายใจต่อเออมีวายใจต่อสวย เออไหลเป็นน้ำเลยพอใส่เทอร์โบเฮ้ยทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป โอ้โห คุณทัก ก็ ดูดยับเลยมีวายไม่ได้ใช้อีกสวยสูไม่โดนโอ้โหน่าจะเป็น K ถ้าเป็น K ก็แจ่มแล้ว เตไม่วายจ่ายต่อต่อด้วย K ครับชมสวยไม่ใช่แค่ K มาเพียบสวยเออสิบโอ Q อ่ะเย็ด K very good ถึงหรือเปล่าสวย โอ้ไม่มี Q อ่ะท่านผู้ชม J แถวสอง Q แถวกระหล่ำแถว ประกาศแถวแรก อือ แอบเบาอยู่นะ สวย เดี๋ยวหมดรอบนี้ครับท่านผู้ชมเพิ่ม bet เพิ่ม bet นะจ๊ะเพิ่ม bet แล้วใส่สุดไปสวยเอ๊ะอือหือ เออสุดไม่โดน ไม่ได้ป่ะท่านผู้ชมสวย ไม่ได้อีก เออ เหรียญ สวยเอ้ยเหรียญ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 แถวสองเอออย่างนั้นแหละโอ้โหมีวายใจโตไหลเป็นน้ำถ้าได้ไหลก็ไหลยาวครับท่านผู้ชมเกม กิเลนเนี่ยบอกเลยเพิ่มเป็น bet สิบเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปสามสิบหมุนแรกจะใส่เทอร์โบนะจ๊ะอีกสิบห้าโอ้ไม่ใช่สิบห้าหมุนแรกจะใส่เทอร์โบนะครับอีกสิบห้าหมุนหลังจะปลดเทอร์โบนะครับ เออสวยอย่างนั้นแหละ สองสามร้อยอยู่ถือว่าโอเคนะเออ เคต่อสวยสิบแถวสองไม่มาว่ะ ปาบสุ่มให้โดนโอ้โหเป็น A เฉยน่าจะเป็น Q เนาะสุ่มให้โดน สวยกบทองว่ะเข้าสักรอบหนึ่งจะปังมากเลยครับท่านผู้ชม จริง เข้าสักรอบหนึ่ง K โอ้โหไปลงแถวแรก มาดีเพื่อนมาดีมาดี โอ้โหกระทีบวกมาสองร้อย มันใช่เรื่องไหมสวยอย่างนั้นแหละมีวายใจต่อสวยเออ A แถวสาม เอ เค ไปเลยกูดเหรียญเหรียญเหรียญโอ้โหไม่มาครับท่านผู้ชมเหรียญแถวแรก เออสิบ ไม่ได้ว่ะ สวย K แถวสอง ไม่ได้อีก โอ้โหยังติดที่สองร้อยอยู่นะครับผู้ชมไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับผู้ชม เอาจริง เออสุ่มให้โดนสุ่มให้โดน เออมาดิมาดิอือหือ เออเออสวย อือหือ สวย K แถวสองโอ้โหเอาอีกแล้ว ป้าบ แม่นแล้วเหรียญ อันนี้ก็ไม่มาอีก เออสวย เอว่ะสิบแถวสามเออกระลำผักกาดไม่ใช่กระลำ โอ้ยผมหมุนเพลินครับท่านผู้ชมต้องขออภัย เพิ่มเลยเพิ่มเลยเพิ่มเลย มาดิมึงอะมาดิกูกับมึงใครจะตึงกว่ากัน ปลดเทอร์โบออกครับท่านผู้ชมแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นรอบนี้รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมเท่าไหนเท่ากันนะจ๊ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม มีขึ้นก็ต้องมีลง สวยป้าบ ขอตุมๆสวยป้าบ สวยป้าบ ขอตุมๆได้ไหม ขอแบบตุมๆเออ ขอตุมๆมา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  เอออย่างนั้นเลย สิบต่อป้าบ มีวายใจต่อมีวายใจต่อสวยไหลไปดีมีวายใจต่อ ไม่มีวายใจต่อเป็นเหรียญด้วยห้าร้อยหกร้อยแล้วก็ ได้จนได้ครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า scatter ก็มา โอ้โหไม่เข้า เย้ก้อนโตไปหนึ่งดอกครับไม่ใช่ก้อนโตแต่ซูเปอร์เลยล่ะเฮ้ยก้อนโตเฉยๆว่ะเรา bet สามสิบลืมไปครับท่านผู้ชม โอ้โห นึกว่า bet ห้าได้มาหกร้อยนี่ super mega เลยนะ แต่จริงๆสามสิบมันก็น่าจะได้มากกว่านั้นจริงๆหรอวะ สวยเออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โหเจคิวแถวสอง ไม่เข้าอีกเป็นสำเภา ไอ้บ้าเออขอสักหน่อยก็ไม่ได้ อือหือยังหกร้อยผมจะเหลือไว้แค่ห้าร้อยนะครับผู้ชม จริงถ้าจะไม่ลั่นนะหรือถ้าจะดูดอะไรเงี้ยผมจะเตรียมกดหยุดเมื่อถึงห้าไปใส่เทอร์โบเลยเออสวย มาดิมึงอ่ะ อือหือจะถึงห้าไหมเจต่อสวยภาพสิบแถว โอ้โหสวยจังงั้นเลยลูกพ่ออืมแต่มาเก้าสิบ เออสูไม่โดนเจสวย มาดิครับมีวายใจต่อ เอออย่างนั้นเลยโอ้โหกบเข้าด้วยประเด็นเมื่อกี้เห็นแวบๆใช้กบหรือเปล่าสวยเจนขี้อืม มาดิเออไหลไป โอ้โจบคำชมได้มาอีกห้าร้อยเย็ดเคหนึ่งร้อยบวกมาหนึ่งพันนะจ๊ะท่านผู้ชม ดันจัดดันจัดมาดิมาดิมาดิเอาสวย คิวต่อ อืมเอต่อมีบายอืมไม่ได้เคต่อ เออ แต่มาพันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะแยกย้ายนะครับหมดห้าหมุนโอ้สิบอีกเย็ดเค เอาเรื่องกระเบื้องแตกเอาเรื่องกระเบื้องแตกสวย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสวยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วครับผู้ชม แค่นี้พอ เออ เต็มอิ่มเต็มอิ่มแล้ว โอ้มีวายใจต่ออีก เต็มอิ่มแล้วตอนนี้ วู้ เออกำไรพันเอ็ด ไปแล้วครับท่านผู้ชมไม่อยู่แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมก็ขอยุติการเล่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ไปดีไปก็ไปอะแต่สองพอแล้วครับท่านผู้ชมถ้ากดไปอีกมันก็ไม่จ่ายเอ้ยจ่ายเฉย แต่ว่าก็กลัว โลภนะกลัวความโลภเข้าครอบงำแล้วแบบ มันไม่ได้วะนะเห็นไหมเฮ้ยเห็นไหม เออได้อยู่ ได้สามสิบจ้ามันหยิบซีเนี่ยมันแมนบอ เฮ้ยเอาสวยกลับมาที่หนึ่งร้อยโอ้โหไม่ได้ครับผู้ชม กลับมาที่หนึ่งร้อยขอให้ได้ขอให้ได้หนึ่งร้อยคืนขอให้ได้หนึ่งร้อยคืนขอให้ได้หนึ่งร้อยคืนสวยขอให้ได้หนึ่งร้อยคืน ไม่น่าได้ว่ะท่านผู้ชม เออสิบต่อสวยป้าบ เฮ้ย เย็ดเคอยากได้หนึ่งร้อยคืนได้มาห้าร้อยบาทท่านผู้ชม scatter พร้อม เอ้ยต่อไปดิเจต่ออีกใหม่สักตัวดิโอ้โหเฮ้ยไม่จ่ายเจได้ไงเดี๋ยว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  โอ้ scatter ก่อนเหรอโอ้ไม่ได้ดิครับท่านผู้ชมไม่มีแถวสาม ก็ว่าอยู่ โอ้กูตกใจหมด สิบสามหมุนครับท่านผู้ชมกับคูณหนึ่ง ดูกันว่าพี่แกจะจ่ายเท่าไหร่โอ้โหเป็นสิบครับท่านผู้ชม เย็ดเค เอาเรื่องจัด ป้าบ บวกมาอีกหนึ่งหมุนด้วยประเด็นป้าบมีวายจ่ายต่อแน่นอน เออ ป้าบโอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ พันเก้าแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้อีกสิบสามหมุนนะประเด็น โอ้โห มาดิมึงอะมาดิกูกับมึงใครจะตึงกว่ากันกิเลน อือหือว่าจะเอาหนึ่งร้อยคืนครับผู้ชม ได้มาหนึ่งพันเลยว่ะแต่ก็ไม่จ่ายนะฟรีเกมเนี่ยเออเริ่มเกมหรือเกลือเนี่ย สิบไหมสิบแถวสามไหมไม่มีมาเลย ไม่มีมาเลยสองพันหนึ่งร้อยเออสองพันหนึ่งร้อยเพื่อนสองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยเท่านั้น สองพันหนึ่งร้อยรอมๆไปครับผู้ชม ปราบ โอ้โหมีสองพันสามอ่ะ โอ้โหคูณแปดแล้วครับผู้ชมตอนนี้ เอาไม่อยู่จริงจุดเขาไม่อยู่จริงไอ้สอง ไม่อยู่จริงๆป้าบเข้าไป บวกไปอีกหนึ่งหมุนสองหมุนครับท่านผู้ชม หัวมีสี่พันห้าพันอ่ะเอาดิ จริง ทุนหนึ่งร้อยบวกห้าพันชื่อคลิปครับท่านผู้ชม แค่นี้แหละง่ายๆใครจะดูก็ดูครับท่านผู้ชม <laughs> คูณสิบไปแล้วนะจ๊ะเออก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเหรียญต่อ ทุงเหรียญ ไม่ได้ปะบวกมาอีกหนึ่งหมุนครับผู้ชม ชิวๆคูณสิบสามอ่ะตอนนี้ สามพัน แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม ยาวๆยาวๆ เออเจ้าเสือเรื่องกี่เลียนบอ <laughs> เจ้าเสือเรื่องกี่เลียนบอ โอ้โหไม่จ่ายแล้วว่ะท่านผู้ชม เอาสวยได้อยู่ ปั๊บ สุ่มให้โดนโอ้ไม่โดนเฉย สิบสี่หมุน เออสิบสิบเท่านั้น โอ้โห เป็นประกาศ รอบสุดท้ายครับผู้ชมน่าจะไม่จ่ายนะ เออจริงๆว่ะ จบ ได้มาพันเก้าครับผู้ชมรอบนี้ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมขอยุติการเล่นไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบวกมา สามพันหกร้อย นะครับท่านผู้ชมก็เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะครับบวกมา สามพัน ทุนหนึ่งร้อย ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมนะจ๊ะก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านและไปตอบนะจ๊ะสำหรับวันนี้สองสล็อตคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในช่องสำนักสล็อตช่องนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับท่านผู้ชม bye bye เด้อ